เคยมาเดินแถวนี้ไหม
ไม่เคยมา
ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าร้านอาหารเก่าๆเยอะอะ
เออ เยอะมากเนาะ
เออ
これ何のお菓子？
กะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
ร้านนี้ดังนะ
เหรอ
เออเนี่ยดูดิ
ก็วันนี้บอกบอกว่าหมดแล้ว
ใช่นี่ได้ดู
これは何味なの？
ไม่รู้เหมือนกัน
สีแดงแดงอ่ะ
ไม่แน่ใจกะเรามาถึงทางที่ซอยที่ทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ
そうなの？ここ行ったら？
ใช่ใช่ไปดิไป
でも、ちょうど雨が降ってきたから、
เออแต่ว่าตกปล่อยๆไม่เป็นไรหรอก
こうやっとくよ。
นี่ อืม
これ何の
เออ นี่น่าจะเป็น
ために？
portrait อ๋ออ๋อเป็นภาพ portrait เป็นเป็นแบบแบบภาพที่ถ่ายในกรุงเทพนี่แหละ
ああ、
อืมก็มาประกงประกวดชนะหรืออะไรสักอย่าง
うーん。こっちも絵が描いてある。
ไหนอ๋อเออเป็นงาน art ผมว่าเป็นงาน art ทั้งซอยเลยเนี่ยค่ะ
うまいな。
อืม
バンコクは
เออ
街の中だけど、まだ古いところがありますよ、みたいな感じだ。
อ่าอ่าอ่าเท่นะตรงเนี้ยนะ
うん。
แต่ว่าดูความเป็นกรุงเทพหน่อยใช่ไหม
そうだね。
นี่อากาศตรงนี้เป็นร้านกาแฟไหม
ร้านกาแฟเหรอ
เออ
ใช่
ใช่ใช่
え
เนี่ยปึ๊บ
本当に入っていいの？
อืมนี่ร้านกาแฟเขียนไว้อยู่เห็นไหม
だって見てこれ。
ไหน
すごいよ。
อ๋อเป็นสไตล์ไงไม่รู้เหรอ
え、かっこいいな。
ไปดิเดินเข้าไปไปอ๋อ
おお、
โหโคตรเจ๋งอะ
やば。
ใช่
昔は工場だったのかな。
เออดูดิ
えー、やばくない？
ตอนแรกนึกว่าโรงงานเหล็กไม่นึกว่าข้างบนจะมีร้านกาแฟเราเดินเดินเข้าไปดีกว่าไป
そうだね。マジ？ระวังนะ
ทำไมเหรอ
Easy as pie. Lemon, apple, or cherry.
เป็นไงร้านกาแฟแบบนี้แบบ
え、すごすぎる。
ไม่รู้เลยเนี่ย
びっくりして何も言えない。
อืม
こんなところにあるなんて。
เออไปเข้าไปข้างในปะไปสั่งกาแฟ
ไป
โอ้ขึ้นมานี่สวยเลยนะ
オープン。
Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be?
出来上がりましたので、飲みます。
กาแฟแก้วละร้อยแปดสิบ
私あんまり得意じゃないんだよな。あ、めっちゃいい香り。
ใช่เหรอ
うん。
บอกว่าเป็นกาแฟแบบดริป อืม ให้เลือกชนิดพันธุ์เป็นไงมั่ง
なんかフルーティーな香り。
ไม่แล้วก็ค่อยๆน่าจะค่อยๆเขาบอกให้ค่อยๆเติมอันนี้ไปด้วยไง
え、
ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บนิดหน่อยเออค่อยๆทีละนิดเพิ่มความเข้มข้นไปอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ あ、変わった。
เป็นไงอร่อยไหมอร่อยขึ้นไหม
濃くなった。
อืมเดี๋ยวไปเดินแม่น้ำเจ้าพระยากันต่อนะนั่งแวะกินกาแฟชิลๆใช่ไหมครับ
กินกาแฟอีกเหรอ
เปล่าหมายถึงว่าตรงเนี้ยกินกาแฟชิลๆเสร็จแล้วก็
อ๋อここね。
ไปเดิน
うん。
I'm pleased as punch. Whether spiked or sparkling, you make me tipsy and bubbly. If you're dessert, I want the.
に軒目の喫茶店です。
อืมตอนนี้เรามาเจอร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะ
เฮ้ย見て。
โอ้โห
すごっ。
นี่ของจริงปะเนี่ย
やば。
ของจริงป่ะเอกอะ
うん、ของจริงดิ
ใช่ป่ะ
かっこいい。โอ้โห
สวยเนอะ
なんだよこれ。สวยมาก。これもなんだ？
อันนี้เหรอเหมือนที่เขาเข็นเข็นของเหรอหรือเห็นคนนี่แหละอันนี้ไม่แน่ใจคนจีนเขาใช้กันอะไรเงี้ย
あー、え、สุดยอดว่ะ
อืม อืม
じゃあ外を見に行きましょう。
อืมตรงนี้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้กันนะ
全部見えるな。
โอ
おお。
้เป็นไง
ここどこまで続いてる？
เออ <laughs> ถ้าถามอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่เหรอ
เออไปเอางี้ป่ะเดี๋ยวไว้จะพาขึ้นไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาไหมแบบ
どうやって？
จากที่สูงอ่ะ
うん。
เออพอดีมีคนรู้จักแบบว่า
うん。
อยู่ข้างบนอะไรเงี้ย
うん。
เป็นเป็นคอนโดที่สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ใช่เหรอมีด้วยเหรอ
เอออยากอยากไปปะล่ะ
อยากไป
ไปปะ
ป่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนดีกว่า
โอเคไป なんかこうやって見てるとさ、
อืม
日本の思い出すね。
อืม
あの、よくさ、東京とかさ、横浜とか遊びに行くとさ、なんか似たような雰囲気じゃん。
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมอืม
久しぶりにさ、ちょっと家に電話してみる？
<laughs> เอาดิ
いい？
คุยกับใครอะแม่อายากาศแล้วก็
夏希、
อ่า
おばあさん、ดีไหม
ได้ได้ได้
โอเค
<laughs> คุยอะไรโทรคุยอะไรอะ
えー、別に普通に話すだけ。
อ่า
今どうしてるとかさ、ご飯食べたとか。
โอเค เอาดิ
OK。はい、じゃあ電話をかけましょう。来た。
อ้าว
出た。
あやか元気？
みんなみんな元気？
タイはロックダウン。あ、元気元気。みんなコロナになってないから大丈夫。
あ、そうか。
コロナ避けてる。コロナ避けてるから。
それならよかったよ。うん。
ちょっとメガネ、メガネして。
夏木さんあんまり見えないです。
あ、
สบายดีไหมครับสบายดีไหมฮะ
元気ですかだって。
元気。ターちゃん元気。
元気元気です元気です
見えないけど、ターちゃんは。あ、痛い、あ、痛い、痛い、痛い。
<laughs>
えー、じゃあ、帰ってこれないんだったら、何か送ってあげるから、
うん。うん。うん。
何がいい？日本から送ってあげるから。
何がいい？え
何か欲しいものある？
えー、あそうだな。鬼滅の刃のマスク。
<laughs>
なんだそれ。
กำลังดังเลยนะ
今、タイは人気だから。
じゃあ、マスクとかどう？
そう。うん、だからマスクでいいよ。
鬼滅の刃。T シャツでいい？ T シャツとかマスクとか。
なそんな感じでいいよ。
ทุกคนตอนเนี้ยแอป KPLUS ของกสิกรอ่ะสามารถโอนเงินไปประเทศญี่ปุ่นได้แล้วนะ เดี๋ยววันเนี้ยจะมาบอกทุกคนกันว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง ไม่ยุ่งยากและง่ายมากๆอ่ะเอาละฮะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโอนเงินไปญี่ปุ่นโดยแอป KPLUS นะฮะแบบง่ายๆของกสิกรนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะเข้าไปที่แอป KPLUS เลยแล้วเราก็จะเจอเมนูต่างๆนะฮะให้กดที่ธุรกรรมครับแล้วกดที่โอนเงินโอนเงินนะฮะแล้วก็มันจะมีเขียนว่าโอนเงินต่างประเทศนะครับที่เป็นรูปโลกทีนี้เขาก็จะให้ใส่ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับทุกคนให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะก็ใส่ไปนี่เสร็จแล้วพอทุกคนกรอกเสร็จแล้วนะฮะให้กดตกลงไปเลยนี่แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้าเลือกประเทศหรือภูมิภาคนะฮะให้เลือกเจแปนนะฮะญี่ปุ่น เนี่ย นอกจากญี่ปุ่นแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยแอปพลิเคชัน KPLUS เนี่ยยังโอนเงินไปต่างประเทศได้ถึง สิบสาม สกุลเงินใน สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกเลยนะ สุดยอดมากจริงๆ ทีเนี้ยเขาจะให้โอนเงินไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้เลือกระหว่างค้นหาธนาคารด้วยตัวเองนะฮะ หรือว่าถ้าใครมี Swift Code ของธนาคารนั้นๆนะฮะ ก็ไปหามาแล้วก็มาใส่ได้นะฮะ ก็จะเป็นชื่อมิซุโฮะที่ผมรู้จัก ก็คือธนาคารที่ญี่ปุ่นเนี่ยมิซุโฮะเนี่ยก็ก็ดังนะ นี่เขาก็ให้ระบุเลขที่บัญชีนะฮะ เลขที่บัญชี ก็กดเข้าไปเลขที่บัญชี แล้วก็จำนวนเงินนะฮะที่ต้องการโอน แล้วก็ข้อมูลผู้รับนะฮะที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ใส่ไปนะครับ ชื่อของนามสกุลของคนที่จะโอนไปให้นะฮะ แต่ว่าเขาก็ต้องเปิดธนาคารก่อนนะ เพียงแค่นี้นะฮะก็สามารถโอนเงินได้แล้วนะฮะ ไปญี่ปุ่นโหสะดวกมากจริงๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นการโอนง่ายๆสไตล์แอป KPLUS นะฮะกับกสิกรนะฮะ ลองไปใช้กันดูนะฮะทุกคน
えっと、KPLUS のアプリケーションを使うと、銀行にも行かなくていいし、書類も必要ないんだって。
อืม
しかも、みっか以内に送ることができて、
อ๋อ
で、じゅうさんの国の通貨
อืม
も使えるんだって。
อ๋อ ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
そうそうそう。それでね、あのー今まではさ、手数料ってさ、多分高かったんだと思うの。
เออเออเออ
でも、このアプリケーションを使えば、せんにひゃくはちじゅうはちえん、いっかいね。
อืม
それで、あの、全額、ちゃんと振り込めるんだって。
ถูก อืม
そして、普通だとさ、あの、手数料も高いし、
อืม
だから、これ、ガスコンのアプリケーションすごいよね。
เออสุดยอดเลยนะ
ね。
เดี๋ยวนี้แบบทำอะไรในโทรศัพท์ก็ได้เนอะ
そう、前はね、本当に、ここの銀行じゃないと送れませんっていうのがあったのね。
ใช่ แล้วเมื่อก่อนค่าธรรมเนียมเนี่ยแพงมาก
ใช่
แบบว่า
โอ
สอ้งพันอะตอนนั้นคือตอนที่ผมไปเรียนที่ญี่ปุ่นอะให้แบบที่บ้านส่งมาส่งเงินมาอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นอะโอ้โหแบบใช้เงินเยอะมากค่าธรรมเนียมเยอะมากอืม
เยอะเนาะ しかも時間もかかるんだよ。
อืม
多分ね、じゅうごにちとかいっかげつとか、
เออ
いろいろチェックするでしょ。
เออ
そう、そういう時間みっかだよ、みっか。
เออ
やばくない？
สุดยอดอะ
もう今の時代、どんどんやばくなってる。
อืมเดี๋ยวก็ไอ้ก็ส่งมาให้ที่บ้านไอ้กะบ้านไอ้กะแล้วกันนะ
そうだね。
เออ
これを使ってお金を送ってみます。はい。皆さんどうでした？これを聞いて。すごいでしょ？
すごい。すごいよね。すごいね。やばい。
<laughs>
ガシコン銀行すごいね。
安心できるね。
だって。
安心して送金できます。
じゃあ、いつでも送ることができるね。
うん、大丈夫。
大丈夫。
โปะ
たっぷり送ってね。
<laughs> บอกเดี๋ยวส่งมาให้บ่อยๆเลยส่งมาให้บ่อยๆ
じゃあ、いっしゅうかんにいっかいぐらいずつ送ってね。
お願いします。
お願
<laughs>
いします。
โอ้รีบเลยอย่างนี้
そうだよ、送るでしょ。私送るかい。
違う、うちたちはでもちゃんとお金渡すから。
そうだね。
うん、そういうこと。
大丈夫。いっぱい送ってあげる。マスクだけ送るね。
マスクばっかりいらないわ。
<laughs> ยังไงยังไงทุกคนก็ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้เห็นญี่ปุ่นก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ
またまた。うん。みんな体に気をつけてくださいだって。
うん、ありがとう。
ありがと
二人もね、二人もね。
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
YouTube 頑張ってね。
う。YouTube 頑張ってね。
<laughs> อากาศข้างบนนี้สวยไหม
สวยมาก
สวยนะแถมเห็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเราด้วย <laughs> บริษัทใหญ่ <laughs> ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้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 ใจเย็นเดี๋ยวตกน้ำต้องขอบคุณมากเลยนะก็เลยถือโอกาสขึ้นมาตอนแรกจะว่ายน้ำแต่ฝนตกพอดีนะ
寒い。
เออแต่สวยมากเนอะดูดิคือเห็นคือมันเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะทุกคนตรงนู้นน่ะชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
โอ้โห でもたまに見るはいいよ。
เห็นทุกวันอาจจะเบื่อใช่ไหม
うん。
คลิปนี้ก็เราไปเที่ยวกรุงเทพมาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็มาดูแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วรู้สึกไงบ้างวันนี้ความรู้สึกทั้งหมด
今日はなんか久しぶりにバンコク来たから、また旅行しに来たみたい。
อืม อืมอืมอืม
もうなんかあんまり忘れちゃったからさ、
อ๋อ
最近はもっと中の方しか行かないじゃん。
ใช่ใช่คือเราอ่ะหยุดอยู่บ้านกันมานานมากนะก่อนจะสั่งปลดล็อกดาวน์นี่
สองเดือนใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว ayatar ก็จะไปท่องเที่ยวประเทศไทยนะฮะให้คนไทยตาม ayatar ตามคนญี่ปุ่นไปท่องเที่ยวใช่ไหม
はい、私が初めに旅行しますので、皆さん旅行してください。
เป็นไกด์คนญี่ปุ่นคือมีคนญี่ปุ่นอะที่ดูคลิปเราแล้วแบบว่าอยากจะมาเที่ยวเที่ยวไทยเยอะมากนะ
เยอะมาก
อืมก็โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราคลิปหน้าเราก็ไปเที่ยวกันที่อื่นดีกว่านะ
はい。
ไปเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวอะไรเงี้ย
あ、
ที่ที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันดูดีกว่านะ
気をつけながら行きましょう。
อืมโอเคก็วันนี้
それでは今回はこれぐらいで終わりたいと思います。皆さん今回も見てくれてありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバーイ。